สวัสดีครับพี่พี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมพิทักษ์ AI นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาดูนะครับว่าระบบ AI ทำเงินได้จริงๆยังไงนะครับ และนำระบบ AI เข้าไป integrate เข้าหาตัวระบบที่เราต้องการขายสินค้าบริการต่างๆ หรือกระทั่งการโปรโมทสินค้าของผู้อื่นที่ประเทศต่างๆ target แต่ละประเทศเลยนะครับ target แต่ละประเทศ target กลุ่มเป้าหมาย เลือกกันยังไง โดยไม่ต้องง้อ เฟสบุค ไม่ต้องง้อโซเชียลมีเดีย ลองดูทำกันยังไงครับ เชิญชมครับ
If you're going to San Francisco, be sure to wear.
โอเคครับ มาดูรายละเอียดกันนะครับ ด้านซ้ายมือของผมเนี่ยนะครับ ก็คือตัว traffic นะครับที่เราดึงมาจากประเทศต่างๆนะครับ ผมยกตัวอย่างประเทศที่มีศักยภาพสูงนะครับ ยกตัวอย่างเช่นกำลังซื้อสูงนะครับสหรัฐอเมริกา อังกฤษ นิวซีแลนด์ หรือทางฝั่งของทาง ประเทศรัสเซียนะครับ หรือกลุ่มประเทศทางด้านยุโรปนะครับ เราก็สามารถที่จะ target นะครับตลาดนะครับ ให้ ส่งตัว lead offer ของเรานะครับ ตรงไปยังประเทศนั้นๆนะครับ เราสามารถทำได้นะครับ และมีศักยภาพที่จะ กวาด traffic ตัวนี้นะครับ วิ่งเข้าหาเราได้นะครับ โดยการที่เรา เตรียมตัว lead offer นะครับ ก็คือตัวเพจแคมเปญนะครับ ที่เราจะนำเสนอสินค้าและบริการของเรานะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะนำข้อมูลต่างๆนะครับ ที่วิ่งเข้ามานะครับ มาวิเคราะห์อีกทีนะครับ พี่พี่น้องจะเห็นว่า เราจะรู้ทันทีนะครับว่า แต่ละประเทศนะครับ มีจำนวนคลิกเท่าไหร่นะครับ และเปอร์เซ็นต์นะครับ การคลิกนะครับ แต่ละประเทศเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วนำมาวิเคราะห์นะครับว่าการคลิกนั้นๆเนี่ยนะครับ มันก่อให้เกิดอะไรบ้างในแต่ละแคมเปญนะครับ พี่พี่น้องจะเห็นว่ามันจะมีรายละเอียดนะครับที่ คลิก unique click เท่าไหร่ หมายถึงว่าคนคนหนึ่งนะครับ อาจจะคลิกครั้งหนึ่งสองครั้งนะครับ แต่โปรแกรมมันจะนับแค่หนึ่งนะครับ ถ้าเป็นคนคนเดียวกันนะครับ มันจะรู้นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ มันก็จะนำมาคำนวณว่าคนคนนี้นะครับ สามารถซื้อเราได้ไหม แล้วคนคนนี้นะครับ มี ศักยภาพในการที่จะ convert นะครับ มาเป็น ลูกค้าของเรานะครับ ได้มากน้อยขนาดไหนนะครับ ในแคมเปญนั้นๆนะครับ เพราะฉะนั้นเรามีการ run แคมเปญหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ หมายความว่านำเสนอแตกต่างกัน นะครับ แล้วก็ทำให้ รายละเอียดนะครับในการนำเสนอนะครับ ที่แตกต่างกันด้วยเพื่อที่จะวัดดูว่าผู้คนให้ความสนใจตัวไหนมากกว่ากันนะครับ พี่พี่น้องจะเห็นว่า Sale Conversion Rate นะครับ ตรงแต่ละแคมเปญไม่เหมือนกันไม่เท่ากันนะครับ แล้วเรามาปรับ จูนกระบวนการ offer เข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ จะเกิดอะไรขึ้นครับพอหลังจากนั้นนะครับ ข้อมูลต่างๆนะครับ ก็จะถูก วิเคราะห์นะครับ เก็บข้อมูลไว้นะครับ และก็ นี่คือผลลัพธ์นะครับ ที่ผมแสดงก็คือจำนวนเงินที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ ใน ClickBank นะฮะ จะเห็นว่าเม็ดเงินนะครับ จะวิ่งเข้ามาต่อเนื่องนะครับ จากประเทศต่างๆนะครับ เข้ามานะครับ เมื่อระบบ set ถูก set แบบ auto นะครับ การ run ทุกอย่างนะครับ บวกกับระบบ Response นะครับ ไปที่ลูกค้านะครับทำให้เรา เหนื่อยน้อยลงนะครับ ในการที่จะขาย Product สินค้าและบริการ หรือถ้าพี่น้องไม่มี Product สินค้าบริการของตัวเองนะครับ ก็สามารถที่นำระบบนี้นะครับ เข้าไป integrate เข้าหาตัวการ โปรโมทสินค้าของผู้อื่นในประเทศต่างๆ ได้ อย่างสบายๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับระบบนี้นะครับจะสร้างผลลัพธ์ที่รวดเร็ว และก็มีประสิทธิภาพสูงมากๆนะครับ ครับหลังจากนั้นนะครับ ระบบจะทำการเก็บรายละเอียดคนที่เข้ามา สนใจนะครับ แล้วก็เข้ามาดูสินค้าบริการของเรานะครับ และนี่คือผลลัพธ์นะครับจาก เครื่องจักรที่ทรงประสิทธิภาพก็คือระบบ AI ที่เราประยุกต์นะครับ integrate เข้าหากันทั้งหมดนะครับ จะเห็นว่ารายชื่อเห็นไหมฮะวิ่งเข้ามาเรื่อยๆนะครับ นั่นก็หมายความว่าเรามีศักยภาพในการ offer นะครับ ผู้คนสนใจนะครับเข้ามาดูนะครับ ไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับ และนี่ก็คือเป็นสิ่งที่ run นะครับแบบอัตโนมัตินะครับ พี่พี่น้องสามารถที่จะนำระบบนี้นะครับ เข้าไปประยุกต์กับสินค้าบริการอะไรก็ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าของพี่พี่น้องเองที่จะไปขายต่างประเทศหรือในประเทศก็แล้วแต่เรา target ได้หมดนะครับ หรือพี่พี่น้องบอกไม่มีสินค้า ผมไม่มีสินค้า หนูไม่มีสินค้า ก็สามารถที่จะเข้าไปในตลาดนำ สินค้าของผู้อื่นนะครับ เข้าโปรโมทนะครับ แล้วมันจะมีโปรแกรมที่แบ่งผลประโยชน์ benefit ให้เรานะครับ ก็สามารถที่จะทำเงินแบบต่อเนื่องได้เช่นกันนะครับ มีเยอะแยะมากมายนะครับ เรามา select กันว่า Product ไหนมีศักยภาพนะครับ แล้วสามารถทำตลาดได้นะครับ พี่น้องสามารถที่จะ คลิก ลิงก์ด้านล่างนี้นะครับ เข้ามาอบรมสัมมนากับเราฟรีนะครับ แล้วก็ add คิว อาร์ code นะครับ ก็สามารถที่จะทำได้เข้ามาอบรมสัมมนานะครับกับเรานะครับ ระบบ ออนไลน์อัตโนมัติหลายเส้นทางนะครับ เรา integrate นะครับระบบ Reverse Engineering นะครับเข้ากับระบบ Marketing Automation นะครับแล้วสร้างประสิทธิภาพสูงมากๆตอนนี้นะครับต้องเร่งเข้ามาศึกษาด่วนนะครับเพื่อที่จะพัฒนาตัวเองนะครับเข้าสู่ยุคดิจิตอลเต็มรูปแบบนะครับ จะเห็นว่าผลลัพธ์นะครับกับในอดีตนะครับให้ผลลัพธ์ที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับ ก็พี่ๆน้องคนไหนสนใจนะครับเข้ามาศึกษาเข้ามาเรียนรู้นะครับอย่าให้ประเทศอื่นเขานำเราไปอย่างเดียวนะครับเราต้องศึกษาให้รู้เท่าทันแล้วก็ขายสินค้าบริการให้กับประเทศอื่นด้วย นะครับวันนี้นะครับผมพิทักษ์ AI ขออนุญาตกราบลาพี่ๆน้องทุกคนไปก่อนนะครับขอให้พี่น้องทุกคนประสบความสำเร็จมีรายได้ใช้การเงินทองไหลมาเทมาจากหลายเส้นทางนะครับ วันนี้ผมขออนุญาตกราบลาพี่น้องไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ
If you're going to San Francisco, be sure to wear some flowers in your hair.
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ จะมีกระบวนการ
If you're going to San Francisco,
เรามาดูนะครับว่า รายละเอียด
you're gonna meet some gentle people there. For those who come to San Francisco, summertime will be a loving there. In the streets of San Francisco, gentle people with flowers in their hair. All across the nation, there's such a strange vibration. People in motion. There's a whole generation with a new explanation. People in motion. People in motion. For those who come to San Francisco, be sure to wear some flowers in your hair. If you come to San Francisco, summertime will be a loving there.
If you come to San Francisco, summertime will be loving there. If you come to San Francisco,
สวัสดีครับผมโทนี่ ระบบอัตโนมัติออนไลน์หลายเส้นทางเป็นระบบที่สำคัญมากขณะนี้นะครับ พี่น้องสามารถกดติดตามโดยกด subscribe กดกระดิ่ง เราจะมีเทคโนโลยีมีวิธีการทำงานของระบบให้พี่น้องได้ศึกษากันครับ